มาสืบพยานครับ
อันเนี้ยพี่คิดว่ามันเป็นงาน firm แบบ firm เลยอะ รวมกันก็เท่าไหร่สามล้าน
เป็นมิติใหม่ มาเริ่มฮะ ไม่งั้นจะไม่จบฮะ ไปกันต่อ ไปศาล
คุณป่านหมายความว่าอะไรก่อนหน้านี้ตก
วันนี้พี่เด้แต่งตัวเท่มาก
เป็นบางวันเท่านั้นมาทำงานว่า
<laughs> วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่เด
อันนี้มาสืบพยานครับ เป็นนัดสืบพยาน
สิทธิเก็บกินระยะเวลาคือ สามสิบ ปี ปกติถ้าจดให้บริษัทเนี่ย max สุดคือ สามสิบ ปี ถ้าครบค่อยไปต่อ แต่ถ้าจดให้กับบุคคลธรรมดาเนี่ยได้ตลอดชีวิตของผู้ทรงสิทธิ์
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันมันคือข้อจำกัดของกฎหมายไทยก็คือว่าถ้าจดให้กับคนธรรมดาเนี่ยจะจดให้ต่างชาติก็ได้
อื
จดให้กับต่างชาติตลอดชีวิตก็ได้
ม
อ่ามันมันเคยมี ruling บอกว่าเอ่อกรณีสิทธิเก็บกินเนี่ยแม้ว่าจะจดให้ต่างชาติตลอดชีวิตเนี่ยแต่มันก็ไม่ใช่กรรมสิทธิ์ มันก็เลยสามารถจดได้ สิทธิเก็บกินปกติจะมีสองประเภท มีค่าตอบแทนกับไม่มีค่าตอบแทนนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้วิธีไหนได้เหมือนกัน ปกติเนี่ยเอ่อเวลาเตรียมเอกสารเนี่ยเราจะเป็นสองฝั่งเนาะฝั่งเจ้าของกรรมสิทธิ์กับฝั่งผู้ทรงสิทธิภาษากฎหมายคือผู้ทรงสิทธิเก็บกิน
อืม
นะครับสองส่วนส่วนแรกคือเจ้าของคอนโดนะครับ
อืม
ที่แสดงสิทธิ์ของคอนโดนะครับจะเรียกว่าอชสองนะครับก็คืออันนี้ถ้าเป็นโฉนดจะเป็นนสสี่ก
อืม
นสสามจะเป็น จะเป็น
ที่ดิน
ครอบครองสิทธิครอบครองไม่มีกรรมสิทธิ์ใช่ถูกต้องนะครับแล้วก็จะมีพวกสคด้วยแต่ว่าสคจะไม่มีแล้วเพราะว่ารัฐมักจะออกเป็น
ไม่มีกรรมสิทธิ์
เป็นไม่นสสามกก็เป็นนสสี่กไป
อ๋อ
เอาเอาเอาวันนี้ไหม
ถ้าถ้าเรียนทรัพย์อาจารย์น่าจะพูดถึงใช่ไหม
สคคือสิทธิครอบครอง
สิทธิครอบครองจะมีลักษณะเหมือนกับนสสามกครับแต่ว่ามันจะเกิดในช่วงแรกๆของการมีกฎหมายที่ดินคือตอนนี้มันก็จะมีมันก็จะมีประกาศของรัฐฉบับหนึ่งออกมาบอกว่าอันนี้คืออาจจะไม่เกี่ยวเรื่องนี้นะแต่ว่าเป็นความรู้แล้วกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
เออก็คือใครที่ถือถือเอกสารสิทธิ์ที่เป็นสิทธิครอบครองเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนเป็นโฉนดได้แต่ก็มีเงื่อนไขอยู่หนึ่ง
อืม อืม
สอง สาม สี่ ห้านะครับเขาเรียกว่าเดินสำรวจ เดินสำรวจ
อืม
นะครับใช่เดินสำรวจก็คือเดินสำรวจเพื่อออกโฉนด
อืม
ครับกลับมาที่เดิมอันนี้วิธีการดูนะวิธีการดูไม่ว่าจะเป็นโฉนดหรือว่าปกติอันนี้นะครับปกติก็จะบอกว่าออกให้กับบริษัทอะไรอันนี้คือคนแรกที่ถือกรรมสิทธิ์ของอชสองนี้ และสำคัญมากคือหนังสือมอบอำนาจนะครับ ที่ดินให้ความสำคัญกับหนังสือมอบอำนาจ
อืม
มากๆนะครับ มากจนถึงขั้นที่ว่าในเว็บไซต์ของกรมที่ดินเนี่ยมีการเขียนตัวอย่างการเขียนหนังสือมอบอำนาจไปด้วยนี่เห็นปะ อ่าฮะ เนี่ยก็คือตัวอย่างนี่คือเวลาเราจะทำอะไรกับที่ดินเนี่ยเราต้องเขียนประมาณนี้นะ
ค่ะ
เนี่ยสมมติจุดที่เก็บกิจ
อื
นี่เห็นปะ
ม
จะเป็นทดยี่สิบเอ็ดหมดเวลาหรือว่าตลอดชีวิตก็ได้แต่ถ้าเป็นให้กับบริษัทเนี่ยมันแม็กซ์สุดแค่สามสิบปีแต่เป็นตลอดชีวิตของบริษัทไม่ได้
อืม
นะครับแล้วก็ wording ต้องประมาณนี้ ไม่จำเป็นต้องแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าต้องมีข้อความประมาณนี้
อืม
อืม
แล้วก็มอบอำนาจที่ดินเนี่ยจะมีความพิเศษตรงที่ว่า คนมอบเซ็นคนรับมอบไม่ต้องเซ็นเพราะว่าคนรับมอบยังไงก็ไปที่ดินอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็เราต้องเตรียมต้นฉบับ
ก็เป็นคนที่ไปเซ็นเหมือนกัน
มันจะมีความละเอียดจะมี detail ข้อมูลของที่ดิน นะครับ Land Map สามารถเข้าถึงได้โดยทุกคน แต่ว่าคนไหนที่เนี่ยเห็นไหมมันคือก่อนหน้านี้ไอ้พวกเนี้ยเลขโฉนดหน้าสำรวจอะไรเงี้ยเข้าวิธีเนี้ยง่ายสุดเดี๋ยวพี่จะลองเข้าให้ดู ปุ๊บอ่า affidavit นะครับ
ก็อยากให้ช่วยสรุป
เนี่ยมันจะบอกว่าบริษัทนี้นะครับ
แล้วพี่โตก็บอกว่านอกจากสิ่งเนี้ยอยากให้ช่วยสรุปกฎหมายอื่นๆด้วย
จดทะเบียนเมื่อไหร่ จดทะเบียนปีหกสองเลขทะเบียนนิติบุคคลคืออะไร
ที่อาจจะเกี่ยวข้องและกระทบกับ
เลขทะเบียนนิติบุคคลสำคัญมาก
การที่เขาจะเข้ามาเช่นบอกว่าดี
เพราะว่าไปผูกกับ
พี ดี แต่ดี พี ดี ที่แกพูดน่ะมันคือหนังสือรับรอง
เลขทะเบียนภาษีเงินได้นิติบุคคล
ปกติเมื่อก่อนเลยอะเวลาขอหนังสือรับรองที่
จะเป็นเลขเดียวกัน
ดี พี ดี
เลขเดียว
ตอนเที่ยงก็คือไปกินข้าวกันไปกินข้าวกันทุกคน
กินอะไร
น่าจะเหมือนว่าจะมาเปิดเร็วๆนี้จะเปิดแล้ว
ให้เจ้าได้ไหม
ครับ
Entire Business Transfer
Business transfer
มันคือการโอนกิจการทั้งหมด
การโอนกิจการ
ทั้งหมด ทั้งหมดด้วยนะ
ค่ะ การโอนกิจการทั้งหมด
เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่หมดเป็นบางส่วนเนี่ยก็จะเป็น พี บี ที จะเป็นอีกอันหนึ่ง
ค่ะ
อ่าคราวนี้ offshore อ่ะก็ Too many information ไหม ประมาณหนึ่ง พี่คิดว่ามันยากเกินด้วยที่จะมา ที่จะมาสอนสอนน้องอะแต่ว่า พี่คิดว่ามันทำ firm แล้วควรได้ทำเอกสารต่างประเทศบ้าง อันนี้เพิ่งมาเมื่อวานเลยงาน อี พี ที
ค่ะ อันนี้คือพี่ให้หนูทำหนูกับฟูจิทำทั้งหมดเลยไหมคะหรือว่า
ใช่ แต่มันต้องมานั่งอ่ะนั่งดูไทม์ไลน์กันนิดนึงนะ
สามีภรรยาเราอย่างเงี้ยนะครับกฎหมายก็คิดว่าสามีภรรยาภรรยาของเราเนี่ยก็ควรจะมีสิทธิ์ได้รับมรดกมากกว่านะครับ
ค่ะ ถ้าเราไม่ได้ทำพินัยกรรมเนี่ยมรดกก็จะถูกแบ่งไปตามสัดส่วนตามที่พี่อูได้บอกไปเลยนะคะและทีนี้ค่ะถ้าเราไม่อยากให้มรดกของเราตกทอดไปแก่ใครหรือว่าอยากจะให้มรดกของเราเนี่ยอยู่ที่ใครบ้างอันนี้ก็จะเป็นการทำพินัยกรรมนั่นเองการทำพินัยกรรมอะค่ะมีความจำเป็นมากไหมคะหรือว่าเราไม่จำเป็นต้องทำก็ได้แล้วไปใช้ผลตามกฎหมายแทนค่ะ
ถูกต้องครับ ก็
วันนี้ถ่ายสองคลิปเช้าบ่ายนะคะ ตอนเช้าเป็นเรื่องการวางแผนมรดก แล้วก็ตอนบ่ายเป็น holding ไปกันต่อ คือจะบอกว่าเป็นมิติใหม่มากๆที่ได้ทำเกี่ยวกับ legal content นะคะ สายงาน law firm ใช่ปะการให้ความรู้เรื่องกฎหมายอะก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน อันนี้เราก็จะรับหน้าที่เป็น นักพอดแคสต์นะคะ คู่กับพี่อู๊ด ตึกไปเกียรติมากๆ เพราะพี่อู๊ดเก่งมาก เราก็จะมาเรียนรู้จากพี่อู๊ดอีกทีหนึ่งนะคะ แบบพี่อู๊ดจะเป็นคนที่พูดเป็นลำดับขั้นตอนมากๆ เดี๋ยวคลิปอันนี้ออกไปก็จะเป็นคลิปของสำนักงานนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาแชร์ลิงก์ให้ทุกคนได้ดูกัน จะได้แบบทั้งความรู้สาระต่างๆ เกี่ยวกับประเด็นกฎหมายหลายๆเรื่องเลย
ของกฎหมายธุรกิจนั่นเองค่ะ และประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องการจัดตั้งบริษัทโฮลดิ้งนั่นเอง
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นร้อยสี่ห้าที่บอกว่าถ้าคดีถึงที่สุดแล้วเนี่ยเรามีสิทธิ์ออกหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดได้หนังสือตัวนี้
แล้วขอเอาห้าสิบล้านเนี้ยเป็นเครดิต ในการหลังจากนั้นบางส่วนคือไปเข้าทำ
จะมีประโยชน์มากๆเลยกรณีที่เป็นหนี้กระทำการ แล้วเอาเนี้ยไปให้กับเจ้าหน้าที่ ดีบีดีคือกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ
เฟิร์มอ่ะอยู่ยังไงพอถึงจุดต้องเกษียณมันก็มันก็ไม่มีอะไร
เพื่อที่เจ้าหน้าที่จะได้รู้ว่าโอเคคดีนี้ถึงที่สุดแล้วประกอบกับคำพิพากษาตรงนี้รับรองคดีตรงนี้
มันก็หายไป แต่
เดี๋ยวเราจะรีบกินแล้วก็รีบไปทำงานต่อนะคะ เพราะว่าเขาจะมีทดสอบเรื่องภาษี
หึ
ถามคำถามน่ะ
เรื่องพรบ
ภาษี อ๋อ ทำงานเบลอ
แกะให้มัน
ยังไม่หมด มีนี่อีก อันนี้คือสรุปประเด็นข้อกฎหมาย กรณีการแสดงภาพหรือป้ายที่ปรากฏเครื่องหมายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ว่าเป็นความผิดตามกฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือไม่ ก็จะมีข้อเท็จจริง ข้อสนับสนุนที่เป็นมาตราที่เกี่ยวข้อง แล้วก็จะมีใช้หลักๆก็คือเป็นพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ใช่ แล้วก็จะมาอ่านกัน เยอะมาก มีคำพิพากษาด้วย และยังไม่หมด มีอันนี้อีก อันนี้คือสรุปคำสั่งไม่ฟ้องของพนักงานสอบสวนและพนักงานอัยการ เกี่ยวกับพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ก็จะเป็นพวกคำสั่งไม่ฟ้องนะคะ รายงานต่างๆ รายงานการสอบสวน แล้วก็จะมีอีกสองอัน อันนี้เป็นพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เราจะใช้ แล้วก็จะเป็นพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เหมือนกัน มาเริ่มฮะ ไม่งั้นจะไม่จบฮะ อ๋อ มีนี่อีก เธอส่งชุดเลยเหรอ
ใช่มันมีสองชุดที่พี่ฟุกส่งมา
โอเค อันนี้ก็จะเป็นการตีความนะคะ อันนี้เป็นของพี่อูด้วย พี่จักริดดาชลุมนนท์ ซึ่งเป็น partner ของที่เราฝึกงานนี้นะคะ เรื่องปัญหาการตีความ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอ่านแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าเพื่อนเราอ่านแล้ว ฉันต้องอ่านแล้ว